ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย
ใครที่ชอบวิ่งแล้วก็ชอบบาร์บี้นะคะ อยากให้ไปงานอีเวนต์วิ่งเพื่อสุขภาพระดับประเทศ ซึ่งจะเกิดขึ้นวันอาทิตย์ที่ สิบหก ตุลาคมนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้แจ็คกับอ้นเนี่ยวิ่งไปรับหน้าช่องเลยค่ะ ขอต้อนรับคุณธวัฒน์ค่ะ
มาเลยครับ มาเลยครับ ไปครับ เราจะไปงานวิ่งกันครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณธัญญ
เชิญครับคุณพี่
จัดเต็มมาก
า
นี่มาจากไหนกันคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะมาจากสวนลุมค่ะ
เออคือเราต้อง warm ก่อนนะครับ ต้อง warm เพราะว่างานวิ่งครั้งนี้นะครับ เราจะเริ่มตีห้าครับผม
ค่ะ ฮะ
ตีห้าคุณ
หนีไม่ได้
พี่ธวัฒน์ทำไมไม่เริ่มเสียงทุ่มครึ่งคะ
ตีห้า เพราะว่าส่วนใหญ่งานวิ่งก็จะเริ่มประมาณนี้ก็จะมีการ warm ก่อน
เช้าเช้าไม่ร้อน
ถูกต้องอ่ะ
อ่ามาคุยกับ
อ่ะเชิญนั่ง
เชิญนั่งครับ
คุณธวัฒน์พี่ธวัฒ
เชิญนั่ง
คุณพี่ครับ
น์สวัสดีค่
ค่ะพี่ธ
ครับสวัสดี
ะ
วัฒน์
สวัสดีทีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
เริ่มตีห้าจริงปะคะ
เอ่อมีตีห้าครึ่ง
อ่
โอ้โห
จริงๆอะนะสตาร์ทจริงๆตี
า ครับพี่
ค่ะจริงๆไม่เพราะว่างานวิ่งต้องเริ่มเช้าไม่งั้นมันร้อน
ห้าครึ่ง
โอ้มันร้อนเนาะ
ใช่
อืม
ถ้าสิบเอ็ดโมงครึ่งเราก็ต้องตากผ้าแล้วเนาะไม่ต้องวิ่งแล้วอ่ะร้อนมาก
ตีเที่ยงก็ร้อน
มันร้อนจริง ไม่แต่แต่แต่งงว่า
แต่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 งงว่า
ตุ๊กตาบาร์บี้เนี่ยมาร่วมงานเกี่ยวกับวิ่งได้ยังไงครับพี่
โอ้เอ่อทางบริษัทเราเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ดูแลลิขสิทธิ์การ์ตูนตัวนี้นะครับ
เยอะมากเลยดูดูแลหลายตัวด้วย
เยอะมากมีหลายตัวมากแต่นี้บาร์บี้นี่เป็นหนึ่งในนั้นนะ
ครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็ปีนี้เราเป็นปีแรกที่ได้รับลิขสิทธิ์มา
ครับ
นะครับเราก็เลยวางแผนการตลาดของทางการทำตลาดเกี่ยวกับลิขสิทธิ์บาร์บี้นะฮะ
อ๋อ
ตัวนี้เป็นตัวตัวแคมเปญตัวหนึ่งที่เรา
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่งเริ่ม kick off นะฮะก็คือชื่อ
อือฮึ
Barbie Run
ค่ะ
นะครับประมาณนี้
แล้วแล้วสำหรับงานนี้เนี่ยคือจัดแล้วก็เพื่อที่จะช่วยเหลือองค์กรอะไรด้วยใช่ไหมคะมีการไป
ใช่คือคือในในงานเนี่ยเราคิดว่าบาร์บี้เนี่ยอยู่ในใจของของเด็กผู้หญิงหลายคนจนกระทั่ง
ค่ะ
ใช่ครับ
ทุกวันนี้ก็อยู่กันมาห้าสิบเจ็ดปีแล้ว
อือฮึ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดว่าควรจะต้องมีสวยทั้งกายและใจ
อื
จริง
ใช่ไหมฮะเพราะงั้น
ม
สิ่งหนึ่งที่เราจัดตัวนี้ก็คือต้องการสุขภาพเพราะว่ามันเป็นเทรนด์ตอนนี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
คนรุ่นใหม่สมัยนี้ก็คือเทรนด์คือเกี่ยวกับสุขภาพ
ดูแลสุขภาพ
อือฮึ
ดูแลความสวยความงามเราก็เลยคิดว่าแคมเปญ
ครับ
Barbie Run เนี่ยจะช่วยในในในสองส่วนนะครับ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็คือเราเราเรียกว่าเป็น Beauty Run
ค่ะ
ครับ
Beauty Run ก็คือประมาณสี่กิโล
โอ
นะฮะวิ่งสี่
้
อืม
กิโลสำหรับคนที่แบบอยากสวยอยากงามอะไรเงี้
ค่ะ
อ่า
ก็แค่สี่กิโลเบา
ยนะครับ อ่าแต่ถ้าใครแบบว่าอยากดูแลสุขภาพก็ต้องเป็น Healthy Run
ค่ะ
ก็สิบกิโล
Healthy Run สิบกิโล
ๆสิบกิโล
ประมาณนี้
สี่กับสิบ
อ่ามีสี่กับสิบนะครับ
สี่กับสิบ วิ่งวิ่งจากไหนไปไหนครับพี่
อ่าที่สะพานพระรามแปด
ครับ
นะครับก็เราจะแบ่งเป็นชายกับหญิง
ครับ
นะครับถ้าถ้าเป็นชายนะฮะเรา
อ๋อ
ครับ
ก็จะได้ รางวัลทั้งสี่กิโลและสิบกิโล
อือ
อืม
นะครับถ้าเป็นหญิงก็จะมีทั้งสี่และก็สิบกิโลเหมือนกันประมาณนี้
ฮึ ค่ะ แล้วแล้ว
แต่เหรียญสวยมาก
นี่
เออ
ในที่ที่
ไงคุณ
เหรียญน่า
น้องแจ็ค
เหรียญน่ารัก
รัก
เราชอบเราอยากได้เหรียญนะอันนี้คือได้ทุกคนถ้าเข้าเส้นชัยถูกไหมคะ
มากๆ
ภายในสามชั่วโมง
ภายในสามชั่วโมง
สมมติว่า สี่สิบกิโลเนี่ยจะวิ่งก่อนตีห้าครึ่งนะครับก็วิ่งไปนะฮะถ้าเกิดภายในสามชั่วโมงใครเข้าเส้นชัย
ค่ะ อือฮึ ได้เหรียญหมด
ก็ได้เหรียญแน่นอน
จะได้อันนี้แล้วสี่
ค่ะ
ใช่แล้วครับผม
กิโลจะได้ไหมคะสี่
นะครับ ส่วน สี่ กิโลเราจะปล่อยตัวตอนห้าตีห้าสี่สิบห้า
ค่ะ
ครับ
นะฮะก็ภายใน สาม ชั่วโมงเหมือนกันก็ต้องเข้าเส้นชัยประมาณ แปดโมงสี่สิบห้า
แปดโมงสี่สิบห้า
อืม
อ่าถ้าเข้าก็ได้เหรียญอีกอะไรอย่างนี้
ไม่มีรุ่นโลครึ่งเหรอคะกี่กิโลครึ่ง
โลครึ่งนี่เดี๋ยวผมจะจัดต่างหากให้คุณโอ๊ต
คุณคุณโลครึ่งโอ้โห คุณอ้นโลครึ่งแป๊บเดียวจริง
ก็เราดีเราเราไม่ใช่สายวิ่งไง
เหมือนเดินไปตลาดอ่ะ
แล้วแล้ว
คือเดินเดินบ้างวิ่งบ้างก็ได้ครับไม่เป็นไร
เออ
แต่
อ๋อ
นะครับ
ให้อยู่ในสามชั่วโมง
ใช่
แล้ว
อืม
เสร็จ
แล้วถ้าเกิดเราสมัครเนี่ยเราจะได้อะไรบ้างอะคะ
โอเคอันดับแรกเนี่ยได้ทำบุญ
ค่ะ
นะครับพอสมัครปุ๊บเนี่ย
ครับ
อือฮึ
เราจะมีวิ่ง สี่ กิโลเนี่ยนะฮะก็คือจะราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยเก้าสิบบาท
ค่ะ
ค่ะ
นะครับถ้า สิบ กิโลก็ เก้าร้อยเก้าสิบ
อือฮึ
ครับ
นะฮะทุกทุกอันนะฮะที่ที่สมัครเนี่ยฮะห้าสิบบาททุกห้าสิบบาทก็จะสมทบทุนไปบริจาคให้กับมูลนิธินะฮะศูนย์เต้า
มะเร็งเต้านม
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 อ่านี่ไงที่ถาม
ครับผม
อืม
เมื่อกี้ไง
อือฮึ
นี่นี่นี่
คือสวยทั้งกายสวยทั้งใจ
ใช่
ค่ะ
นี่
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นการทำบุญได้แน่ๆแล้วเราช่วยทำบุญ
อือ
ครับ
นะครับ
ฮึ
อันที่สองก็คือถ้าเข้าเส้นชัยเป็นอันดับหนึ่ง สอง สามแล้วฮะเราก็จะมีถ้วยรางวัลนะครับซึ่งพิเศษมากเลยเป็นเป็นครั้งแรก
ค่ะ
ครับ
ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราอาเซียนเรานะฮะ
ครับ
งั้นประเทศไทยนี่จะเป็นประเทศแรก
ฮะ
ก็จะเป็นถ้วยโทฟี่ที่เป็น บาร์บี้ด้านโน้น
ค่ะน่ารัก
น่ารักมากๆ
นะครับ
เนาะ
โอ้ชอบ
อันนี้น่ารักมากๆจริง
เออ
อ่ะ
นี่
นะครับซึ่งอันนี้ก็ส่วนของรางวัลที่ที่ที่เข้าเส้นชัยหนึ่ง สอง สาม
ครับ
ค่ะ
นะครับทั้งประเภทชายและหญิงทั้งประเภทสี่กิโลและสิบกิโล
อื
ก็เท่ากับมีสิบสองรางวัล
ม
สิบสองรางวัล
ประมาณ
อืม
อ่าประมาณ
สมัครตอนนี้ทันไหมพี่
สมัครตอนนี้ก็ยังทัน
ครับ
ค่ะ
นะครับ
ผม
ก็
สมัครยังไงคะพี่
ตอนนี้เนี่ยไปที่ ดับเบิลยู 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 นะครับ barbie run thailand dot com
ค่ะ
อือฮึ
ครับผม
นะครับก็รีบสมัครเลยเพราะว่าตอนนี้สี่ สี่กิโลเต็มไปแล้ว
ครับ
เต็มแล้ว
เต็มไปแล้ว
อ๋อเหลือแต่สิบเหรอคะ
อ่าแต่ว่ามีเรียกร้องมาก็เลยเราเราจะขยายเพิ่มอีกห้าร้อย
ได้อีกสักหน่อยไหมคะ
อ่
อืม
อีกห้าร้อย
า
อ๋อ
ท่านนะครับแล้วก็ส่วนสิบกิโลนะฮะใกล้เต็มแล้วเหมือนกันต้อง
ครับ
ค่ะ
รีบๆนิดนึง
อือฮึ
นะครับก็ต้องรีบ
พี่ธวัฒน์ค่ะแต่พูดถึงบาร์บี้เนี่ยเป็นอมตะมากเลยเนาะกี่ปีแล้วนะคะห้าสิบเจ็ดนะ
จริง
ห้าสิบเจ็ดปี
แต่คุณเขาก็ไม่แก่เลยเนาะ น่าจะมีบาร์บี้รุ่นที่เป็นแบบฉีดโบท็อกซ์ออกมาเขามาเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คน
อ๋อเหรอ
เดี๋ยว
จะซื้อเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองคุยกับแมทเทลดูเนาะทำรุ่นคุณอ้นอะไร
ว่าแต่ว่าคุณอ้นโอ้ย
อุ้ยป้าสุดเป็นหกไงป้า
พี่ธวัฒน์นี่คือคุณพ่อของน้องเนยน้องแจมนะ
อ๋อ
ใช่ไหมคะในโก
เหรอคะ
เออ
จามไงโอโนโนโนไง
ใช่ครับ
พ่ออย่าง
อืม
โอ้นน
นี้พ่อก็เต้นเลยโอ้โนโนอีไม่ปล่อย
เออเต้นไม่ได้
ให้พ่อเต้นนี่
ไอพอเนี่ย
พ่อเต้นไม่ได้อะ
แล้วแล้วแล้วงานงานที่จะเกิดขึ้นนี่มีดารานักแสดงไปร่วม
โอ้
อ่าคุณปูปรายา
งานไหมคะ
คุณปูปย
นะครับ
อืม
ครับแล้วก็จะมีของไดอารี่ตุซี่
า
เดลิตุ
ค่ะ
เดริ
ซี่
อ่า
ตุซี่ไป
เดลิตุซี่ก็ตื่นเช้าได้เนาะ
ไปด้วย
ตี
อ่า
ตีห้าไงตีห้าต้องไปหน่อยนะเออ
เฉพาะงานนี้คงต้องต้องตื่นนะฮะเพราะว่าเขาอยากออกกำลังกายกัน
ค่ะ
ใช่ใช่
นะฮะเพื่อ
อือฮึ
เห็น
สุขภาพ
แล้วก็มีกิจกรรมด้วยนะอย่างทางด้านนู้นนะคะถ่ายภาพ
บอกว่าอืม ครับผม
โอ้อันนี้สนุกเลย
เราต้องยัง
ยังไง
นะ
ไงคะ
พี่
ครับก็คือ
พี่ธวัฒน์
ไปที่งานปั๊บนะฮะแล้วก็ใช้ติดแฮชแท็กนะ
ครับ อืม
ค่ะ
ฮะก็พิมพ์ไปเลย Barbie Run สองศูนย์หนึ่งหก
อือ
ค่ะ
นะฮะทดลองดูไหม
ฮึ ได้ค่ะ
อ่ามา
ลองดูครับ
อ่า
มามามาคือถ่ายภาพกับกับบาร์บี้อะเหรอคะหรือว่าถ่ายกันเองอย่างเงี้ย
อ่า ถ่ายกันเองก็ได้เราก็เปิดไปที่
อ๋อ
Instagram นะครับ
อ่ะค่ะเอาสมมติเราถ่ายเราไป
เดี๋ยวผมทำให้ดูสมมติว่า
แล้วก็แฮชแท็ก
ที่งานเราไปที่
อ่
ไปที่ง
งาน
าสมมติ
าน
อ่ะตีห้า
อ่าสมมุติลองถ่ายดู
จำลองสถานการณ์นะตีห้ามีง่วงนิดหน่อย
อ่าที่ต่างที่ต่าง
ห่าวแบบ
อ่ะมีอย่างเงี้ยอ่ะ
อ่าผมได้ผมได้รางวัล
อ่า โอ้ได้รางวัลแล้ว
เดี๋ยวสิยังไม่ได้วิ่งเลยถ่ายภาพก่อนอ๋ออ๋อ
โอ้ ไม่เอาไม่เอาผมได้ผมเก่ง
สมมติอะสมมติว่าถ่ายอันนี้นะครับ
ได้รางวัลอ่ะ ถ่ายนะคะ โพสแรงๆสิคะมีโอ้แบบว่า
อ่ะต้องแรงนิดนึงอะค่ะ
พี่เหมือนแบบเป็นป้ามาเชียร์ผมดีกว่าเออ
บาร์บี้
โอ๊ย
เฮ้ยอะไรวะอ่ะถ่ายเสร็จ
ผมได้รางวัล
ถ่ายเสร็จอ่าสมมุตินะครับเรียบร้อยอ่
ค่ะ
ปึ๊บ
ถ่ายแล้วเหรอครับ
า
แฮ
พอ
ถ่าย
ชแท็ก
พอเสร็จแล้วปุ๊บก็แฮ
เรียบร้อย
โพสไอจี
ชแท็ก
โพสไอจีไปนะครับผม
พี่วัยรุ่นมากเลยอ่ะพี่ธวัฒน์
เฮ้ย เหรออย่าอย่า
คุณพี่ พี่วัยรุ่นมาก
แฮชแท็ก
แฮชแท็ก Barbie Run สองพันสิบหก
ค่ะ
รูปก็จะไปรวมกัน
ถูกต้อง ใช่
แล้วพอไปที่งานปั๊บเราก็สามารถพิมพ์ออกมานี่ไงเดี๋ยวดูตัวอย่างนี่ปริ้นออกมาอย่างเงี้ย
ถูกต้อง
อืม
นี่ Hi Ken Hi Barbie อย่างงี้อืมแต่จริตอยู่คนเดียว
<laughs>
พูดคนเดียว
คุณคุณ
นี้
พี่ธวัฒน์เป็นไงบ้างคะ
แล้ว
ได้ไหมคะไปรวมในนั้นไง
ได้นี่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 
แล้วเสื้อเนี่ย
อะไรนี่
อ๋อมีการโพสต์แล้ว
เสื้อเออเสื้อเสื้อเนี่ยอันนี้อยากจะโชว์นิดนึงเสื้อเนี่ยเสื้อน่า
แต่เสื้อน่ารักนะ
น่ารักมาก
รักมากผ้าดีนะครับผมก็จะ
อ่า
นี่
มีเสื้อแล้วก็มีกระเป๋าหลังให้นี่กระเป๋าเป็นอย่างนี้
อ้าวหนูทำไมไม่ใส่กางเกงชั้นไหน แต่เช้าอืมเอ
อ่าเสร็จแล้วนะครับเราก็รูปก็มาขึ้นที่นี่ก็กดไปคราวนี้
อ๋อลูกตรงนี้
มันเลือกเอาเองเลยฮะเรามีเรา
ปริ้นปริ้นปริ้น
อ๋อ
มีเอ่อให้สี่เฟรม
จ้ะ
นะครับสมมติว่าเฟรมนี้หรือจะเอาเฟรมนี้หรือจะเฟรมนี้หรือจะ
ค่ะ
ครับ
อ๋อมีแล้วก็ปริ้นออก
เฟรมนี้
แบบนี้น่ารักน่ารัก
มา
แล้วก็สั่งปริ้นได้เลยครับเอา
ปริ้นมาเลย
ปริ้น
เฟรมไหนฮะ
อันนี้เลยค่ะ
อันนี้เลยค่ะพี่
อันนี้นะอ่าก็สั่งปริ้น
ปริ้นได้ค่ะ
ปริ้นเลย
ปื๊ดออกเลยครับ
อ๋อสมัครปั๊บเราจะมีเสื้อให้อย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
เสื้อกระเป๋านะครับซึ่งก็ต้องไปรับก่อนวันวิ่งวันวิ่งคือวันที่สิบหก
นี่
ค่ะ
ค่ะ
เราจะไปรับเสื้อกับกระเป๋าเนี่ยที่เซ็นทรัลเวิลด์
ค่ะ
นะฮะโซนอีเดนนะ
อืม
นี่
ครับ
วันไหนคะ
วันที่สิบสี่ สิบห้านะครับพอได้รับเสื้อเสร็จปุ๊บก็สิบหกเราก็ไปเจอกันที่งาน
อ๋อต้องนัดรับของก่อนสิบสี่กับสิบห้า
อ่าแต่นี้พอไปถึงปุ๊บเนี่ยก็
ค่ะ
แฮชแท็กเนี่ยนะครับก็เหมือนที่บอก
นี่
อย่างนี้เลย
พอเสร็จปั๊บก็ปริ้นออกมาก็จะได้แบบนี้
รูปได้ออกมาแล้วค่ะ
น่ารักอ่
อ่
น่ารั
ะ
า
กลวดลายน่ารัก
อยากไปอ่ะ
แต่ดีดีโอ
แจ็คไปเนี่ยได้กับสัญญากับพี่ธวัฒน์แล้วว่าจะไปนี่
ผมเนี่ยเป็นแฟนคลับเขาอยู่แล้วเรื่องการ์ตูนต่างๆที่เขาทำมาเนี่ยสุดยอดจริงครับพี่
ไม่ได้แฟนคลับหรอกคือจะสอพลอพี่ธวัฒน์เพราะว่าชอบโดเรมอนประเด็นมีเท่านี้เอาความจริงจากใจจะขอผลิตภัณฑ์เขา
โอ้ยแกชอบหล่อว่ะ
อ่ะ มาย้ำย้ำงานอีกที
สอพลอ
Barbie Run นะคะ สองพันสิบหก
ค่ะ
สิบหก ตุลาคมนี้ เริ่มนะคะ ตั้งแต่ตีห้าครึ่ง
จ้ะ
ควรจะไปถึงแต่ตีสี่ไหมคะ
ตีห้าครึ่งตีห้าครึ่งนี่สำหรับสิบกิโล
ค่ะ
ค่ะ
Healthy Run เราเรียกว่า Healthy Run
ควรจะถึงตี
อ่าฮะ
จ้ะ
สี่นะครับผม
ใช่ค่ะ ก็จะเอ่อที่สะพานพระรามแปด
ควรจะเพราะ สะพานพระรามแปดของรางวัลก็อย่างที่บอกฮะ
นะคะ ถ้าใคร
นี่อันนี้แหละ
นี่อันนี้รุ่นที่แบบว่าคุณ
ชอบมาก
เฮ้ย
อ้นไม่เคยเห็นมาก่อนดัดได้แบบ
เฮ้ย
เราซื้อ
หมด
เออ
ล่าสุด
เลยครับ
ดัดได
คือบาร์บี้ที่เป็นโยคะนะ
้
ซึ่งเล่นได้ได้ เขาเรียกคล่องตัวได้หมดเลยดัดได้
อุ้ยดัด
หมุนได้หมดเลยอ่ะ
หมดเลยครับหมุนได้หมดเลย
พี่ธวัฒน์จะจะแจกให้กับเราในวันนี้เหรอคะ
ซึ่งอันนี้แหละครับคือตัวนี้ต้องต้องไปวิ่งต้องไปวิ่ง
อ๋อต้องไป
อ๋อต้องไปวิ่งถึงจะได้นะคะ
<laughs> แล้วต้องให้ได้ที่หนึ่งด้วย
อ๋อได้ที่หนึ่งนี่ไง
<laughs> หนึ่งสองสาม
ว่าแต่คนเพิ่งรู้ว่าพี่
อ่า
นะครับ
คือคุณพ่อเนโกะจัม
อ๋อ
โอโอโนโนอย่างนี้ไม่ใช่
พูดไปแล้วไงพูดไปแล้วไง
ชอบชอบชอบ
เออเอาไปสมัครในเว็บไซต์ได้นะคะ
ค่ะโอเค ใช่ค่ะวันนี้ขอบคุณพี่ธวัฒน์มากๆเลยนะ
ครับ ขอบคุณ
ขอบคุณครับพี่ตะวันครับ
คะขอบคุณค่ะ พักกันแป๊บนึงค่ะ
โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุย เกิดมาคุย รวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วย ติดต่อได้ที่หมายเลขเดียว หมายเลขนี้ครับ